ฝั่งทางนี้เป็นทงนา เนาะ เออ ทงนาเข้าเจ้าปลูกเขา ว่านเขาว่านหยัง อืมคุณน่ะ ปลายุค่าปลูกไปน้ำถนน เออ ถนนเส้นนี้ไปทะลุไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยพี่น้อง อืมไป ไป แต่ก็มีปลาเห็ดได้ทั้งไปทั้งคนปลาเข้าเจ้าก็ไปเก็บเห็ด เห็ดหลายหลายจักว่าเห็ดหยังแน่ล่ะ เออ เห็ดเยอะมากแต่ว่ากล้าไปเก็บดอกยันยันมันมันเป็นที่ ที่สาธารณะก็มีอยู่แต่ว่าบ่บ่กล้าไปแม่พี่น้องเงินบ่มีหมู่มันต้องมีหมู่พาไปนำ เออ ทางนี้ก็เป็นหนองน้ำได้บาดนี่ นี่ ฝั่งนี้เป็นหนองน้ำ หนองน้ำขนาดใหญ่ พูน มันเอ่อทะลุไปฝั่งถนนหม่องรถแล่นเหมือนได้ค่ะพี่น้องเออหนองน้ำทางนี้ก็ได้ อืม นี่ ก็ ค่ะ เข้าเจ้ากำลังหาปลา <laughs> มาหาอยู่หาอยากหาจับปลาจับหยัง <laughs> วิวงามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะอืมพอได้อ้างหมู่พอได้ พอได้ว่าข่อยมาทงไห้ทงหน้าอิหยังอยู่เด้นี่นี่นั่น งามอยู่เด้ งามข่อยละวะมื้อเจ้าก็สิงามบ่ งามให้ได้เด้อเหนียว เออ สวยอยู่ดิ เออ พูดน่ะ วิวยามค่าแลง เวลาอื่นก็บ่มีอันอันได้มาถ่ายดอกพี่น้อง อืมอันนี้ก็เป็นปลา เออปลาไผ่ปลาหยังเป็นคลองน้ำ อืม นั่นล่ะ เอา สวยๆเก็บ เก็บวิวทิวทัศน์ บรรยากาศยามเย็นเนาะ ตอนนี้ทงไฮทงหน้า ค่ะพี่น้องหลังหมู่บ้าน ที่เข้าเจ้า ขอบคุณเจ้าของสถานที่ที่ให้การถ่ายทำเด้อขอบคุณหลายๆเอา นี่ล่ะน้ำบ้านนอกบ้านหน้าตามชนบทเท่ากับวิถีชีวิตกับจังสี่ละพี่น้อง ปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกหยังไป เออปลูกผักปลูกหยังเพิ่นกับผู้ใดมีไฮ่มีนานี่คือสำบายอีหลียุคนี้สมัยนี้อืมเพราะว่ามันราคามันก็แพง ข่อยน่ะมีแต่ซื้อเอา ซื้อเอากับขอ ขอพี่ขอน้องนั่นล่ะขอเขากินเพิ่นกิน <laughs> ให้เบิ่งน้องน้ำอีกจังหน่อยเอา อืม เขาเจ้าหาปลา หาปลาแนวใดคือเป็นกลางด่างคือจั่งใดเออทอดแหก็มี อืม เทิงทอดแหเทิงกลางด่างก็บ่จักดอกว่างหันมีฮอดรถปิกอัพมีฮอดหยังเขาเจ้า เขาเจ้าพึ่งกลับเมื่อว่างหัน อืม เอา โอเค คลิปนี้ก็เอาวิวสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องเอาบรรยากาศดีๆมาให้เบิ่งคลายเครียดอ่าเป็นหนึ่ง กำลังใจให้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้นำแน่ค่ะขอให้ปังๆนำกันได้เหรียญได้หลายได้ยอดได้หลายขอขอให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากนะคะ